สวัสดีครับ พบกับโน้ต Hobby อุดรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเสียบ channel ต่างๆ ของกล่อง H1 เบื้องต้น ลูกค้าส่งฮอ เอ็ม ดี ห้าร้อย นะฮะ มาตัวนี้เป็น T-Rex นะฮะ ไส้ในเป็น T-Rex ห้าร้อย body เป็น เอ็ม ดี ห้าร้อย มาติดตั้งกล่อง H1 นะครับ อ่ะ เรามาคร่าวๆกันก่อนนะครับ หลังจากที่เรา set center servo เสร็จแล้วนะครับ set center servo เสร็จแล้ว เราก็มาเสียบตาม channel ที่กล่องระบุเลยนะครับ Servo Elevator ให้เสียบเข้าที่ช่อง เอฟ บี แอล นะครับ Servo ขวาตามนี้นะฮะ เสียบเข้าที่ช่องขวา Servo ฝั่งซ้ายของ Servo เสียบเข้าที่ฝั่งซ้ายของ L นะฮะ ตัว L ของกล่อง อาร์ ซี in เนี่ยเป็นสัญญาณ S bus นะครับ เสียบเข้าที่ช่อง S bus ที่ receiver สำหรับกล่อง H1 นะครับ ใช้เฉพาะสัญญาณ S bus อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ช่อง tail ก็คือ Servo Rudder หางนะครับ ส่วน อี เอส ซี ก็คือ Speed Control นะฮะ อ่า โดยส่วนตัวนะครับ เวลา set Speed Control เนี่ย ผมจะปิดเป็น Governor ผมไม่ใช้ Governor Mode นะครับ ผมใช้เป็น Throttle Line นะครับ ผมรู้สึกว่ามันให้การตอบสนองที่ดีกว่าในกล่อง H1 นะครับ ระบุนะฮะ ย้ำในกล่อง H1 เท่านั้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำงานได้ดีกว่า ดีกว่าเป็น Governor Mode นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนส่วนตัวนะฮะ อ่า ลองลองปรับใช้กันดูได้นะครับ ปรับเป็น Throttle Line ในฟังก์ชันของ Speed Control นะฮะ อ่า วันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำการ setup ในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะฮะ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งได้นะครับ ของ H1 นี่ฮะ นี่ ในชุดก็มีตัวกล่องตัว gps มีสาย setup แล้วก็สายวัดแบตเตอรี่อยู่ข้างในนี้นะครับ ราคาที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ ไม่รวมติดตั้งนะครับ ราคานี้ ห้าพันหกร้อย บาท ค่าติดตั้ง หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยครับ กับ โน้ต Hobby ครับ